สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สาวสวีเดนอิ่งอ้อยจ้า ฮัลโหล Hello everyone, how are you? I'm fine. สบายดี พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้อากาศดีดี มื้อนี้ก็มาเลี้ยงหมาให้หมู่ อันนี้บ่แม่นหมาเจ้าของเด้อพี่น้อง หมาหมู่จ้า หมาของเพื่อน เขามาฝากเลี้ยงจ้า โอ้ย มื้อนี้อากาศดีดี พุ้นน่ะ แดดออกพี่น้อง ก็นั่งเฝ้าหมาอยู่นี่ล่ะ หมาเขาก็ฮู้ฮู้พุ้นน่ะ นอน ผู้ใดย่างผ่านไปผ่านมาก็บ่เห่าเด้อพี่น้อง เข้าหน้าร้อนแล้วพี่น้อง อากาศสิเริ่มอุ่น สิเริ่มร้อน วันอาทิตย์วันหันนี่ โอ้ย หนาว หนาวหนาว เข้ามาทักทายกันได้เด้อจ้า เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้สาวอิ่งอ้อยให้แน่ <coughs> ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อจ้า ผู้ใดที่เข้ามาให้เป็นกำลังใจให้สาวอิ่งอ้อยนั่นนี่ สาวอิ่งอ้อยก็สิกดติดตาม เอ้ย เข้าไปเบิ่งนำทีหลังเด้อจ้า บ่ต้องเป็นห่วง บ่ต้องเป็นห่วงจ้า เดี๋ยวสาวอิ่งอ้อยเข้าไปเบิ่งทีหลัง ไปคอมเมนต์ทีหลังเด้อจ้า คันสาวอิ่งอ้อยบ่เห็นก็ได้ สาวอิ่งอ้อยก็สิเข้าไปเป็นกำลังแรงใจให้ทุกผู้ทุกคนน่ะจ้า นั่งอาบแดดกับหมาพี่น้อง นั่งอาบแดด อากาศดีดี อากาศดีกับเข้าหน้าร้อนแล้ว โอ้ย คึดฮอด คึดฮอดเก็บเห็ดพี่น้อง มื้อนี้ก็ให้แม่ลาวไปเฮ็ดวีซ่าเด้มื้อนี้ <coughs> แล้วก็สิมาเยี่ยม มาหาลูกหาหลาน แล้วก็มาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานว่าอยู่จั่งใดเป็นจั่งใด อันนี้ย้ายมาใหม่เด้พี่น้อง กว้างกว่าเก่า มีสองชั้น มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ มาทักทายพี่น้องสุผู้สุคน ให้เห็นว่าสาวอิ่งอ้อยเป็นคนจั่งใด ขี้ร้ายบ่ จั่งซี้นะ กะแค่นี้ล่ะค่ะ มาทักทายพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ขอบคุณค่ะ